ไปตัดก็ต้องมีคำนั่น แล้วว่าแทน เนี่ยจะอื้ออยู่ปากโพรงมันไปตัดตอนนู้นว่าตอนนู้นยางปันก็ไปตัดตัดตอนนึงเท่าดอย ในขณะยืนสนทนาอยู่ป่าไม้ หนุ่ยแต่งนายเป็นครูผู้ที่ปรึกษา ยามขณะนั้นเรวดีจากมาแต่สักรา มาเยี่ยมเจ้าไรนาตีป่าไพรมาประสบปบโยตา อ๋อนั้นหรือติ้นป่าดอย โอ้สวัสดีนะคะ อ๋อไม่ว่าประสบปบโยตาตีป่าดอย อ๋อสาวหน่อยมีความรองตามใจ ติ้นนี้บ้านนี้มีชื่อใด เห็นใจบอกเล่า งี้ปอน้องก้าวใจตี สวัสดีนะคะโอ้โหไม่คิดเลยว่าจะมาเจอคนเนี่ย ไม่ใช่คนนั่นโอ้ ไม่ใช่คนเลยครับอะไรเนี่ยครูครับอ้าว ช่างใดคู่กับคนคนกับคู่มันคือกันเนี่ย ไม่จำ น้องมาจากไหนครับว้าย ขอโทษครับคุณลุงไอ้ฉันเรียกว่าลุงจะเหมาะกว่านะคะ ครับก็โทษลาเดอร์ปีพิษไปเอาลูกเอา ต้องกวนแหละอาจารย์ได้เป็นครูน้อยกัน เป็นครูเหรอคะ ครับ เนี่ยก็ตามถึงเงินดงเงินเดือนไม่ต้องแน่นะ นี่โรงเรียนกับแตนอย่างว้าวโคนอยู่เลยฮะ ครูยังแล้วครูใหญ่ยังครูน้อยยังตอนเดียวก็ตามเงินเดือนเดือนเท่าใดอะ ของครูนู้ไม่รวยได้สักกี่พื้นนู้ผมพลัดใบไม่ใช่เบิกหน้าได้ที่นี่เงินเดือนกันนี่ ของมึงก็อย่าว่างนะหลายอันที่บ้านน้อยกว่าอย่างเลื่อนนอนเลยเราเดือนเดือนมึงกันนี่ แล้วคุณครูขอโทษนะคะ <laughs> ชื่ออะไรกันเนี่ย สมัยครับโอ้ สวัสดีค่ะคุณครูสมัย ไม่ได้ออกเด็กเลยเอาตัวย่อกลางล่างออกกันนะ เป็นโคกเป็นโคก ตานโคกก็จะก็โยปัดมึงตานโคกก็ ก็เป็นผู้มีน้ำใจมีผู้เป็นหลักษณะเป็นผู้นำ น้ำใจกว้างกว้าง ที่ร้านลาเป็ดไม่รู้กี่ปันแล้วแล้วคุณโคกอันนี้ นี่มึงจังหวัดโบเอาบัตรไปใกล้ก็ไม่ใช่ไกลมากเท่าได้ที่นี่ นายดูนะคุณโคกแต่ว่ามีน้ำใจอ่ะไม่ต้องกังวลจะบอกก็ตาตัวย่อตัดออกเนี่ยเป็นสมใจอ่ะ อุ้ยสมหมายบ่มีตัวย่ออยู่ข้างหลังก็เดือดงอนอย่างนั้นเนี่ย มันสิเป็นหมาหน่อยแน่นอน ไอ้ไรที่ไอ้เบานั้นไอ้ไรที่วะ เป็นเพื่อนฉันเองค่ะอ๋อเพื่อนค่ะเวียดนามมาจังหวะ โดยกระจิงดกปักดองโดยเช็คต้อยเนียงเนียงต้อยกกจ้องบ่อยเดียงตี้ว่าจุยว่าจุยก็ตรงยีเปียยีเปียปองไอ้ไร ไปเข้าเลยเลย คุณครูสมหมายข้างหลังนะคะ ชื่อสม อย่าฮอกมาเลย เจอเทงนี่ครับอ๋อคุณครูเทงครับ อยู่โรงเรียนไหนกันเนี่ย โรงเรียนไม้ที่ครับเอ้า นี่ไม่มีโรงเรียนครับ กำลังครูใหญ่ป้อมครูน้อย แล้วไม่มีโรงเรียนแล้วรับเงินดาวเงินเดือนที่ไหนอ่ะ เงินเดือนต่ำๆไม่ต้องบอก ไปนั่งล่างแต่ไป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  เออคือปันนีนะล้านนะค่ะ ปีนี้เถง ข้างล่างงั้นครูสมใจ ไม่กลัวใกล้หน่อยเดี๋ยวออกใกล้ตัวเอง ครูนุ้ยครับแต่ว่าเป็นครูที่ปลาตังนี่ลาน อะไรนะคะครูปลาตังคืออาจารย์ที่วัดปากแพรกแกก็ร้องให้ช่วยเป็นครู เพื่อว่าที่ให้เด็กแถวนี้ตรงนี้ก็เรียกตำบลบ้านเชียงอ๋อนี่ตำบลบ้านเชียงเลยครับครับโอ้ นั่นแหละก็ถึงไม่มีที่แล้วไอ้โรงเรียนกันนี้ นักศึกษาซา รามทักษิณก็มาสร้างให้ไว้หลายปีแล้วก็ถึงมันโอ้มันพังไก่มาส่งเสริมซ้อมเขา ฮันแหละ กันนี้ก็อาจารย์ช่วยว่าไอ้เป็นครูโอ้เป็นครูพระทั้ง นั่นแหละมาจากไหนลูกเบา มาจากอีสานแน่เออทั้งไม่ลาวอีสานแน่ ถ้าอีสานตอนมันละหายมึงไหนตา ตึงล้านชื่อไร ชื่ออะไรวะดีค่ะที่ไปน้อยนี้ ดีแล้วเดียก ไปเป็นครูกันดีกว่าดีไหม ช่วยเหลือพี่น้องแถบถิ่นนี้ การศึกษานี่มันช่วยมนุษย์ได้มากเราได้เรียนรู้ปัญหาด้วยโอ้ยครับไม่ความประสงค์ก็ไปโลดค่ะ จะรับครูสตรีบ้างไหมคะ เอ้ครูเนี่ยตาแต่ตาเช่นแต่ให้ครูได้ทำงานมั่งดิ นึกไม่บายใจอย่างนี้ไปขึ้นเดือนเดือนซ่าไม่ทำได้ที่เนี่ยกูนี่ น่าเกลียดไอ้รอกเราป่ะ รับสมัครครูสตรีด้วยไหมคะรับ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  แต่ว่านั้นเงินเดือนไม่มี สอนให้เป็นวิทยาทานค่ะการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้ว นะครับแต่ตึงน้องหลานค่ะครับก็โตลานเด้อปีพิษเอาลาว แต่ตึงอีไปไปสอนค่ะยินดีสอนเด็กครับแต่ตึง แควนนัว แฟนไหนคะแล้ว อ๋อนี่เป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นแฟนอ๋อไม่ใช่เป็นแควนแหละตึงสามีต่างบ้านยังไม่แต่งงาน ฮะ ยังไม่แต่งงานค่ะ ไอ้ยะ เล็ดเล็ดเล็ด ฮันซอย เกินกูเลยป้า นี่คุณครูคุณครูนุ้ย ครับ แล้วไกลไหมคะจากตรงนี้ไปที่วัดอะไรนะปากแผลกไม่ไม่ไม่ไกลครับอ๋อเหรอคะครับอะไรเห็นหยอดโดดจนอ๋อแต่ตึง ถ้าเกิดว่า <laughs> น้องเกิดอะไรครับ ปนาทิตค่ะเนี่ยกูคนวันนัดน้องเออ ฉันยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นครับถ้าคิดกับคนวันนัดเป็นครูอยู่คนนึงเนี่ยนั้น ครูนี่เกิดวันเสาร์คนวันนัดกับวันไหนมือรับครูอ่ะมือมาแล่โชกกันนี่ โอ้ยมีมันกันคู่แบบนี้เนาะ หน้าตาก็คือกันกับวัวโอ้ยอย่าไปว้าวเขา นะกันน้อง แต่ตึงบ้านปักมีกุดลังหนึ่งนี่ก็ดีแล้วค่ะก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความผูกพันช่วยเหลือสังคมครูใหญ่ก็พักอยู่มุมหนึ่งครู หนูนุ้ยก็อยู่มุมหนึ่งครูเดียกอยู่มุมหนึ่งฉันก็นอนอยู่มุมหนึ่ง คนเดียวกันค่ะ ป้อมกี่เบอร์แล้วนอนกลางคืนเดี๋ยวกริ้ง ข้ามึงเบลอไม่จ้ามตีกริ้งก็ไปสั่งยายออกฐานแหละ กริ้งไม่ได้คุยจ้องไปอยู่อื่นแล้วป้าประโยไม่รู้ยาล่าเออปัตตานีพระนุ พระนุก็รับครูกันที่โยนี่ไม่รู้ไรบรรจุอาจารย์บรุงเป้าแล้วกูขี้คลาน จะเร็วจริงในนั้นนั้น ไม่ทันกระเจียนตีแล้ว อันจังหวะกำบังเป้ยจ้าจ้าได้ปลาแล่มามก็ไปนั้น อยู่นานๆได้กว้านดำเยาก็อยู่นั้น โอ้ยแต่ตัวใหญ่ๆเท่าๆหัวมันใส่หนังแน่นอนไอ้นี่ป้า นะฉันขอสมัครด้วยก็ถ้าปนันก็ดี ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมประเทศชาติค่ะดีแล้วและขอแหมฉันขอแสดงความยินดีมากนะคุณทั้งสองสอนเด็กโดยไม่รับเงินเดือนนะครับไม่ครับไม่รู้ได้ได้เงินเดือนไม่รู้ติดจักลายไม่หรอกกระจอดวงก็กินยอด ลำบากอยากจนไม่เป็นไรค่ะทางบ้านฉันพอมีฐานะ ผมไม่ทำให้กับเด็กนี่ไม่ใช่ว่างไงไร ฉันจะมอบให้ค่ะเอาไหม มอบให้กับเป็นเงินตอบแทนไม่ต้องไปอาศัยทรัพย์สินในวัด จะเอาสักเท่าไหร่อย่าปล้ำนะ ไม่เป็นไรค่ะฐานะพอมีเอาเถอะเขาจะให้แล้วก็เอาไปเถอะ เอาสักเท่าไหร่ดีคะ อย่าปล้ำไม่มากเลย ไหวให้เป็นทุนการศึกษาเด็กไหวเป็นอาหารกลางวันเด็กป้อมก็เบิ้ลเจ็ดป้า เฮ้อต้นตั้งเบิ้ลเจ็ดเด้อ ตกลงค่ะ แล้วครูใหญ่อะคะก็ น่าเกลียดหนึ่งแรกได้แสดงความอยากได้จนเกิน เพราะมันต้องบวกขาตอบแทนห้าพันค่ะแล้วผมพ่อ ป้าพ่อแล้ววันนี้ แม่ไม่จัดเข้าห้องเรียนที่พ่อแล้วนี่ อย่าเถียงกันดิคะ อ๋อ ว่าเด็กมาประตวงว่าอะไรหน่อยอะ ไม่ได้อะเพราะนั้นเราตั้งมั่นเพื่อประเทศชาติไม่เอาคนดีไว้ไม่เอาเคย นั้นเดินทางเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวช่วยแบกต้นไม้ด้วยค่ะไปตัดต้นไม้ต้นเด็ดแตนโยนเลยไปชายมันพลือ โอ้ยบางหน่วยเอ้ยแต่งอยู่จะไป หยันมันนี่ยังเผาไฟได้กินน้ำผึ้งมันอ๋อเออยังแดงน้ำผึ้งแทน คงจะเป็นมิตรกันได้นะคะครับเป็นมิตรกันได้เพราะเป็นมีแดงน้ำผึ้งแดงกับน้ำผึ้งมีกูเป้าเองว่า อ๋อแล้วบอกว่าแสนปลื้มใจนี่ฉันจะไป อ๋อนั้นหรือตำนาที อ๋อไม่ว่าข้าวปอบตานโยกีบอกเรื่องราว อาจารย์ของคราวหลัง ได้ประสบประชาชน นำแง่พ้นปัญหานี่ครับยังวัง รอยจังตึงมาที่วัดตาโยคี อาจารย์ปลื้มใจยิ่งนัก ที่เข้ามาปักเป็นครูสู้วัดพระฤาษี ช่วยเหลือเจ้าจนนี้มีปัญญาดี ท่านโยคีปลื้มใจบรรยายมา จะโอ้องโอยนะจะโอ้องโอย ขอบพระคุณเป็นบุญยิ่งนักวันนี้ สี่ทุ่มพอดีต้องลากันไป ท่านอธิการรังสรรค์แสนสุข นัก บริหารท่านอธิการสร้างความก้าวหน้า การศึกษา มีตัวถิ่นตัวไปแม้แต่ต่างประเทศแค่ต่างแดนจังดีแสน เสียงว่าตอนนี้ ของรามยิ่งใหญ่ ท่านด็อกเตอร์โกสิต อาจารย์นิมิตท่านรองอธิการ วัฒนธรรม กลับลงงามามต้องลาท่านไป ท่านรองศาสตราจารย์กิม นักบริหาร จัดการทุกอย่าง งามวิไล ขอบพระคุณทุกๆท่าน ทุกๆคนเป็นเหตุเป็นผลเออเอออันยิ่งใหญ่ คุณมนัสอาจารย์มนัสอาจารย์ประโมท ท่านเลขา กราบลงอีกต้องอำลาโอกาสหน้ามีมาพบกันใหม่ รามลูกพ่อคุณ สร้างคุณตัวอาณาจักรที่ไหน ข้อรัก รู้จักกันทั่วไป ต่อวันจีเตงเออวันจี นี่แหละ ท่านด็อกเตอร์โกสิทธิ์ ท่านบอกไว้สิบอกมีนาคม รอบตัวโลกพร้อมกันแสดงว่ารามเรายิ่งใหญ่ ลูกศิษย์นักศึกษา มาเรียนให้ได้ใบปริญญากลับบ้านเพื่อทำการช่วยชาติพัฒนามีความรู้สู่คุณธรรมเธอได้เลิศล้ำตัวไป กราบลาตักเอ่ยรามทักษิณด้วยยินดีกราบลาน้องพี่คอยพบกันใหม่ขอให้ ก้าวหน้า สวรรค์เมตตาปราณี ให้ปลอดภัยด้วยคุณพระศรีรัตนตรัยให้โชคดีทุกคนให้มีบุญกุศลตลอดไป เออเออ ครับพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับ ถ้าเรามาสนุกสนานกันคืนวันนี้พรุ่งนี้ ทางคณะจะต้องไปแสดงกันลาวที่จังหวัดพัทลุง ก็ต้องกราบอำลากันตรงนี้ครับขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอให้โชคดีมีสุขศิลปินพื้นบ้านภาคใต้รักษาไว้นานๆสวัสดีครับผม
ศูนย์โยงใหญ่ไฮคลาสแมงมุมพบกับความบันเทิงครบวงจรในรูปแบบเทป ซีดี วิดีโอ วีซีดี ดีวีดี และเลเซอร์ดิสจากทุกค่ายเพลงดัง เรารวบรวมเอาไว้ให้คุณเลือกสรรแล้ววันนี้ที่นครศรีธรรมราชหาดใหญ่ตรังและสุราษฎร์ธานี